เฮ้ย พร้อมตายแล้วสินะ มาอยู่ต่อหน้า เจ้าแม่ minigun อุ้ย สวยมากช็อตนี้ต้องลงไฮไลท์ เออ <laughs> แห้งสองแห้งสอง
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
คำเตือนนี่คือ patch ใหม่ที่กาลี buff มาแล้ว แต่ว่าในคลิปนี้ผมยังไม่ได้อ่าน patch note แต่ไปเล่นก่อน เตือนไปก่อนเผื่อแบบงูปลาปลา มาท่านผู้ชมมีโอกาสได้จับ โอ้โหเจอลินดิดระดับประเทศด้วยนะ โอ้โห แล้วทำไมนางเอาตายเกิดมาวะเนี่ยทำไมไม่เอารวยมา <laughs> ลินดิดฟาร์มโอเคฮะวันนี้เรามาอยู่กับน้องเออเรียกได้ว่าไม่ใช่น้องนะครับผมเป็นเป็นป้าก็ได้นะฮะโอ้ไม่ใช่ป้า ดูแก่ไป <laughs> เป็นเป็นเป็นอันนี้แล้วกันนะครับเป็นแม่คุณแม่ฮะคุณแม่กาลีครับผม buff ได้ยินว่า buff มานะฮะแต่ผมไม่รู้ว่า buff อะไรมาเห็นเขาบอกว่า ulti รัวขึ้นนะครับแค่นั้นแหละนะเออรัวขึ้นจริงหรือเปล่าวันนี้มาดูกันนะครับ นะก่อนอื่นวาง skill เฮ้ย เฮ้ย skill หนึ่งไม่งึกงักว่ะ อู้เอาหูยแบบนี้มันก็แจ่มเลยดิ เชยโอ้ยลื่นไหล เฮ้ยเมื่อก่อนมันจะมันจะมีหยุดหนึ่งจังหวะนะฮะรอเดียวไปทำอะไรแก๊กวะทำไมไม่กันคลิปโอ้โหอ๋อกันกัน buff ให้เพื่อนฮะกัน buff ให้เพื่อน ฝั่งตรงข้ามเป็นอิทาจิโรมมิ่งเริ่มฮิตแล้วนะอิทาจิ roam นะฮะ บอกเลยว่าผมกำลังหาโอกาสทำอยู่นะ <laughs> กลัวแบบว่าหยิบแล้วแบบเพื่อนด่านะครับ ไปกันเลยจ้าโอเค มาละขอคลิปก่อนอย่าเพิ่งอย่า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 รีดิให้กูด้วยให้กูด้วยเอออุ้ยลื่น แบบนี้ก็คือมัน ใช้แบบตอนที่เราหนีตายได้แบบได้ดีมากเลยฮะท่านผู้ชมบอกเลยนะครับ รอเลี้ยวยังไง เห็นเรานะเนี่ย แก๊กจะดึง buff ฮะ แก๊กจะดึง buff แก๊กจะดึง buff ดึงแล้วเรียบร้อยโอเคเอ้ยอิทาจิอ้อมหลังโอ้ย เอลซูอยู่นี่ ช่วยด้วยเราอยู่ท่ามกลางวงล้อมนะตอนนี้ข้าศึกมีมากมายข้าศึกมีหลายมากหลายเติบ เหมือนจะสู้ไม่ได้นะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเอ้า <laughs> แก๊ก หรือได้วะหรือได้เฮ้ยได้อยู่โอ้ เย่เกลือ ไม่เกย โอ้โห ไม่น่าฟิกเลยนึกว่าจะฟิกตามทันนึกว่าจะถึง ไม่ถึงฮะ เอลซูเอลซูเออหน้าหน้าหน้าเงาเงาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะโอ้ย ไม่ทันทำไมมันมีแต่อะไรไม่ทันหมดเลยวะเนี่ย รับป้อมให้สองดอกไม่ได้แล้วครับ เอามังกรดีกว่าเอามังกรมังกรมังกร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมังกรละไม่ต้องมังกรละเอามังกัดดีกว่ามังกัดมังคุดมังคุดกัดมังสกัดคุด สกัดฟาร์มอย่างนั้นเหรอ เออหนึ่งลุมสี่หนึ่งลุมสี่คิดอะไรอยู่เนี่ยถึงมากว่ะท่านผู้ชมสกัดฟาร์ม นะฮะ เหมือนไฟยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพคีปว่างั้น ยังไงรอเรียวรอเรียว รอเรียว วางหนึ่งไปเออโอ้ยดีว่ะดีจัดดีจัด <laughs> หนึ่งไม่หนึ่งไม่งึงงักแล้วอีกต่อไปนะฮะ เดี๋ยวมารอตอน ulti โอเค ulti มาแล้วกูใช้เลยแล้วกัน เอ้ย เอ้ย อ่า รัวขึ้น รู้สึกรัวขึ้นอยู่นะแต่ว่า ไอไอสิ่งที่ผมรู้สึกอีกอย่างก็คือมันกว้างขึ้นด้วยเปล่าวะท่านผู้ชม มันกว้างขึ้นแล้วมันมันอันใหญ่ขึ้นด้วยเปล่าวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลื่อนไปดูคลิปเก่าตัวเองที่เล่นกาลี patch ก่อนแป๊บเออมันต้องเอามาเทียบกันแล้วว่ะท่านผู้ชมโอ้โห คือมัน ผมรู้สึกทำไมรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้นมากเลยแล้วมันกว้างด้วยนะครับ เออก่อนหน้านี้นี่มันจะแคบๆนะฮะโอเคเดี๋ยวไปอ่าน patch note มานะครับวางไป มาแล้ว อืม รู้สึกกว้างขึ้นแต่มันหมดไวไงไม่รู้ว่ะมันมันมันรัวก็จะโอ้หรือมันรัวเกินไป เอาให้ตายหน่อยมันจะตายแล้วเนี่ยโอ้ย ลากกูลง ลากกูลงหลุมด้วยอยู่เนาะปอบมึงเอ้ยตืดเสียงนี้ตัดจากการอ่าน patch note เป็นที่เรียบร้อยสรุปว่ากาลียิงจากห้าสิบห้านัดเป็นเก้าสิบนัด skill สองไม่มี passive เพิ่มพลังเวทแล้วเพราะฉะนั้นควรอัพ skill หนึ่งนำจบข่าวตืด สวย แม่นมากเจอสวยงามสวยสวยมันมีอะไรงามไปกว่านี้หรอครับจะบอกว่าหล่อก็กระไรอยู่เพราะว่ามันสวยจริงๆมันสวยจริงๆเมื่อกี้ แก๊กอย่างแม่นฮะแก๊กโคตรแม่นเลย <laughs> แม่นขนาดนี้เนี่ยไปเล่นเอลสุดิเว้ยเนี่ยจะได้สไนโดนทุกดอกเฮ้ยวางอยู่นะ เอฟ สิบหก จะมาแล้วเตรียมตัว เอานี่แหละ โอ้โหคิดเยอะไป คิดเยอะเอ้าโอ้โหยังได้อยู่นะ <laughs> คิดว่า ขอบใจขอบใจขอบใจเพื่อน โอ้โหขอบใจเพื่อนเลยช็อตนี้ คิดเยอะไปนึกว่ามันจะโอ๊ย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 นึกว่ามันจะบิงมานึกว่าจะบิงเข้าพุ่ม โอ้โหคิดเยอะไปจริงๆช็อตเมื่อกี้นะครับโอ้โหโอเคฮะไปกันต่อฮะแต่รู้สึกว่าทำไมรู้สึก ulti มันเบาลงนะเออนะครับมันเบาลง เบาลงพอสมควรนะแต่แต่รัวและกว้างขึ้น อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับรัวและกว้างขึ้นแล้วรู้สึกอันใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ <laughs> มันใหญ่แปลกๆเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยแก๊ก เอากูเลยตัดไม่ได้เลย เอาห้าห้าไม่เร็วคืออะไรวะป่วนเพื่อนเหรอเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่คิดอะไรมากฮะเฮ้ยมันโดดใส่ป่าเรา เอา เอ็ม สิบหก ไปแหลกครับ เรียกได้ว่าระดับนี้เนี่ยไม่ใช่ เอ็ม สิบหก ฮะมันคือ minigun ปืนติดเครื่องบินครับผมนี่ว่าปืนติดเครื่องบินเคยเห็นไหมฮะ เจ้าแม่กาลีเจ้าแม่กาลีเจ้าแม่กาลี minigun พาย เออ โอเคนะครับเดี๋ยวจบนี้ผมไปอ่าน patch note เพิ่มนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวผมตัดเสียงตัดเสียงใน patch note มาใส่ มาใส่ในคลิปแล้วกันนะครับมาใส่ในคลิปแล้วกันนะฮะว่ามันเพิ่มมากี่นัดนะครับ โอเคเพราะว่าผมผมเล่นแบบไม่ได้ตั้งใจไงเกมเนี้ยโอ้มือมือไปโดน มือเออถอยมาถอยมาถอยมา ต่อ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 เนี่ยมันกว้างขึ้นนะ นะดูมันกว้างขึ้นนะ เนี่ยอย่างกว้างเลยฮะ เฮ้ย อิทาจิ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  roam ผมตั้งใจจะเล่นอิทาจิ roam นะเกมนี้แต่ แก๊กถอยไป อุ้ยแม่นอีกแล้วว่ะโอ้โห เจอยกเหรียญทองให้เลยไป <laughs> แม่นขนาดนี้ <laughs> โอเคฮะคือเกมนี้ผมตั้งใจจะเล่นอิทาจิ roam นะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาแย่งไปเขาแย่งอิทาจิ roam ผมไปนะครับแล้วก็ฝั่งเราก็มีคนอาสาแบบเล่น support แล้วก็คือแก๊กนะฮะ ผมก็เลยได้เล่นกาลีแบบแบบเนี้ยแบบแบบแบบไม่ได้ตั้งใจ นะฮะ patch note ก็เลยยังไม่ได้อ่านมาไปอ่านแต่ตัวอื่นมาแบบอ่านข้ามกาลีไป <laughs> อ่านข้ามกาลี <laughs> ไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้คิดถึงตัวนี้เลยเอาจริงนะครับ ตัดครับตัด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  สวยอีกแล้วแก๊กโอ้โห ผมให้แก๊ก เอ็ม วี พี อะไรเกมนี้ บอกเลยแต่ละช็อตที่อย่างสวยดักอย่างแม่น นะครับ มาครับมาครับประเด็นอยู่ไหนประเด็นอยู่ไหนเราต้องการประเด็นโอ๊ยติดติดหลุม dark รอด้วยรอด้วย ไอดีจะเนียนล่างวะเอาไงดีวะบนเขาจะไป เฮ้ยหรือมันจะเนียนล่างวะ คีปจะมาแล้วนะบนเราไหวอยู่บนเราแหวบนชุย มัน มันมันไปบนฮะมันไปบน <laughs> ยึกยักว่ะเออโอเคบนเราไหวอยู่ฮะ เฮ้ยนี่ไงจะเข้าขวาสินะโอเคเรารู้ไอริ โอ้ เจ็บ เจ็บ เจ็บหนึ่งเท่าเอาคืนไปร้อยเท่า เอลซูจะตายโอ้ย หมดก่อนอุ้ยเสียดายมึงเอ้ยถ้าออกอีกสักแบบสิบนัดนะ <laughs> บอกเลยเอลซูตายนะเมื่อกี้ เออมาเด้กระสุนสไนเหรอจะสู้เรียกว่า minigun นะครับ minigun โคตรรัวเลยฮะตอนนี้กระสุนสไนเอลซูบอกกูกูแบบ กลายเป็นของเล่นไปเลย <laughs> แต่เอลซูแรงแรงกว่าเราเยอะครับแต่เราโคตรรัวดูดิ <laughs> พลังความรัว คือโซนยิงทีนี่คือไม่มีใครกล้าเข้ามา เออมันจะอ่าอ่าเอาเด้เอาเด้เอาเด้แถมลื่นไหลด้วยฮะ skill หนึ่งไม่งึกงักแล้ว วางแล้วเดินได้เลย โอ้โหโคตรดีโอ้ยโอ้โห แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยจะจะคุยจะตาย ไม่ตายครับ เราจะตายเองฮะถ้าฝืนโอเค เพื่อนสั่งตี dark มายิง dark ครับ ภารกิจ เว้ยตีมันเบาลงป่าวะท่านผู้ชม ก็น่าจะเบา ก็น่าจะเบาลงนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวไปอ่าน patch note ดู นะครับ อืมเมื่อก่อนผมรู้สึกว่าช่วงกลางๆเกมเนี่ยมันยิงหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วนะ เมื่อกี้มัน เมื่อกี้ผมยิง dark แค่สี่ร้อยกว่าๆเองฮะตอนตอนนัดนะ นะครับ ก็น่าจะเบาลงแหละ ถ้าเขาปรับ ให้ความรัวมันเพิ่มขึ้นนะฮะ เออ อันนี้เล่นแบบยังไม่อ่าน patch note <laughs> เดี๋ยวจบนี้ผมไปอ่าน เดี๋ยวจบนี้ผมไปอ่าน นะฮะ เกี่ยวกับตัวกาลีมา เออ รู้สึกได้ รู้สึกได้ว่ารัวขึ้น เฮ้ย พร้อมตายแล้วสินะ มาอยู่ต่อหน้า เจ้าแม่ minigun อุ้ย สวยมากช็อตนี้ต้องลงไฮไลท์ เออ <laughs> แห้งสอง แห้งสอง <laughs> หายเลยครับ โอ้โห เออ ใครบอกไม่แรง ใครบอกไม่แรง <laughs> กูไง กูเนี่ยบอกไม่แรงเมื่อกี้ โอ้โห ไม่แรงบ้าอะไร หายเลย หายแบบวุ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 บโอ้โห แล้วมา มาบ่อย มาอย่างบ่อยฮะท่านผู้ชม บอกเลยคิวก่อนเราเข้าไปตีแล้ว มาเขาเรียกว่าการโซน การโซนยังไงล่ะพ่อนุ่ม การโซนยังไงล่ะ เอลซู เอลซูอยู่นั่นหายตัวอยู่นั่น ห้าห้าไม่เร็วทั้งเกมเลยนะแก๊ก แก๊กคนนี้ เออ สรุปมันมันดีหรือมันร้ายวะเนี่ย มันเล่นดีมากเลยแก๊ก ตายครับ จบเกมครับ แก๊กเล่นดีมากแต่ว่าป่วน ป่วน buff <laughs> ป่วนตัวเล็กผมไปทีนึง คือแบบเราก็กดเราก็กดห้าห้าไม่เร็วใส่ผม เหมือนทำตัวจะ toxic แต่ว่าเล่นดี คือเขาจะเอายังไงฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค อันดับสองฮะท่านผู้ชม เออ จบนี่เดี๋ยวเราไปอ่าน patch note กันฮะ ผมว่ามันรัวขึ้นนั่นแหละนะฮะ มันรัวขึ้น มันรัวขึ้น เฮ้ย อุ้ยโอ้โห นึกว่าเนี่ยจะหลุด โอเค สกอร์ เก้าจุดเก้า นะ ตายหนึ่งฮะ ในทีมมีแก๊ก มีแค่แก๊กกับเราที่ตายฮะ แก๊กตายสองเราตายหนึ่ง เอ็ม วี พี เป็นลินดิสนะครับ ทำ damage ไปหกหมื่นนะฮะ คือถ้าผมไม่ตายนี่ผมได้ เอ็ม วี พี นะเนี่ย <laughs> เอาจริง ไปตายให้รอเลี้ยวรอบนั้น ผมนึกว่าเพื่อนจะฆ่าได้แล้ว จำได้อยู่ จำได้อยู่ รอบเลนบนฮะ นึกว่าเพื่อนจะฆ่าได้ แต่ว่า ซะที่ไหน <laughs> รอเลี้ยวมันบิงชุดสุดท้าย เราตายซะงั้น โอเคฮะ อือหือ สนุกดีครับผม ก็ จริงๆผมเจอฝั่งตรงข้ามเล่นมาหลายรอบนะฮะ เจอฝั่งตรงข้ามเล่นมานะ แล้วรู้สึกว่ากระสุนมันใหญ่ขึ้น แล้วก็รัวขึ้นนะฮะ แล้วก็ได้ยินคนพูดผ่านๆมาว่า กาลี buff พี่ กาลี ulti รัวขึ้นนะครับ อย่างกับปืน เอ็ม สิบหก นะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้ คือแบบรัวขึ้นมาก พี่ลองไปเล่นดูนะฮะ ก็เลยได้เล่นแบบไม่ได้ตั้งใจฮะ แล้วก็ไม่ได้อ่าน patch note มาด้วย เดี๋ยวขอไปอ่าน patch note ก่อนนะครับ โอเคฮะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ แต่สิ่งที่ดีอีกอย่างก็คือผมว่า skill หนึ่งว่ะ <laughs> skill หนึ่งอย่างลื่นอ่ะ คือวางแล้วแบบเดินได้นะฮะ วางแล้วเดินได้เลย เมื่อก่อนวางมันจะมีแบบหยุดชะงักหนึ่งหนึ่งจังหวะชึกนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ถ้าเราโดนไล่เนี่ย มันทำให้เราตายได้นะฮะ <laughs> ไอ้ชะงักหนึ่งจังหวะเนี่ย แต่ตอนนี้คือวางแล้วเดิน วางแล้วเดินต่อได้เลย <laughs> โคตรดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ see you next time ชุบ